ขวางเอาไว้ครับ
เดี๋ยว มันนี่ลง
ทำไมทำไม
งอนอะไรอ่ะ
ฮะทำไมทำไมต้องเป็นแบบนี้ด้วย
เย็นก่อนพระเจ้าค่ะ
นี่ลองคิดดูสิ
เอาไงอะ
ในผง
ยังไง
ชีวิตของฉันที่ประธาน เกิดมาเป็นเจ้า สายเลือดบดินเสนภูมิ
อือหือ
อยู่ที่บดินเสนภูมิถูกพี่ชายกลั่นแกล้ง ถูกโจรไล่ฆ่า
อ้าว
ต้องหนีเอาตัวรอดเอาชีวิตรอดข้ามน้ำข้ามทะเล
จ้ะ
มาที่โรงวิสัย
อือหือ
ตั้งใจจะมาแต่งงานกับพระผู้มั่นขวัญชนก
นี่ไง
เจอกันวันแรกเราปลอมตัวเป็นขอทาน
เป็นไงบ้าง
ขวัญชนก ใจดีมาก
ใจดีตรงไหน
หน้าตาสวยจิตใจงดงาม
ฮะ
ใจดีขนาดจนแหวนมั่นน่ะสำคัญขนาดไหน ยังให้ขอทานได้
เขาบอกว่าไง
บอกว่า ขอทานจ้าแหวนวงเนี้ยหญิงตั้งใจให้ขอทานนะ
ลิเตอร์ฟันเป็นไรล่ะ
เก็บทุกเม็ดเลย
มันจะได้เหมือนเขาไง
เขาดักเขาไปแล้ว
ขอทานเก็บไว้จ้าจ้าถ้ามีโอกาสวันหนึ่งอะเอาให้เจอกันนะจ๊ะ
เออไม่ต้องเดิน
ก็เดิน เอาก็ให้เหมือนไง
ไม่ต้องเดินถึงขนาดนั้น
แล้วเหมือนไหม
เอาแค่แค่คำพูดพอ
เราคืนแหวนให้ก็ไม่เอา เห็นไหมสุดท้ายตัวเองก็เดือดร้อน ถูกปลดยศให้มาอยู่ที่อุทยานหลวง
อ่ะ
และพอวันนี้เราอุตส่าห์จะมาช่วยแล้วมาแสดงตัวแล้วว่าเราคือใคร เราคือเทพประธานเป็นพระผู้มั่นอยู่ดีๆก็บอกว่าตัวเองน่ะไม่ใช่ขวัญชนกชื่อนก
อ่ะ อ่ะ
บอกว่าเป็นคนเฝ้าสวนอยู่ที่นี่ทำไมถึงทำแบบนี้ก็ไม่รู้
ใช่ ไม่อ่ะ
ดีนะที่มันเป็นชีวิตฉันในผง ถ้าหากว่ามันเป็นชีวิตแกชีวิตแกใจแก ใจแกเนี่ย
อุ้ย
มันจะช้ำไหม
ทุบขนาดนี้ไม่ชักมั้ง
เจ็บอ่ะ
วันนี้แกมากับฉัน ถ้าฉันโมโห แกก็ต้องโมโหด้วยถ้าหากว่าฉันโกรธแกก็ต้องโกรธด้วย
ได้ ว้าย
ดีโกรธแบบนี้แหละ
เหยียบตีน
โอ้
รองเท้าก็ดำ
หืม
ไม่เปลี่ยน
ดำแค่สองคนหรือไงล่ะดำกันทั้งคณะเนี่ย
เออ
ถ้าทำอะไรต้องทำตามนะ
ได้เลย
เอ่อเทพประธาน
ขวัญชนก
ว่ายังไง
ระหว่างเธอกับฉัน ฉันขอบอกไว้เลยว่า no no to no
อะไรโนโนอ่ะ ไม่รู้อ่ะ
เฮียตึงปี
อืม
ชี้ชี้
เฮ้ยขอบอกว่า no national
อืมแปลว่าอะไรวะอืมนอนจะชนะ
นี่ เขางอนขนาดนี้แล้วแล้วหญิงต้องทำยังไงบ้างล่ะจ๊
อืมเพคะ พ่อแม่เคยสอนเอาไว้เนี่ยถ้าเกิดว่าผู้ชายงอนจริงๆแล้วเนี่ย
อืม
มันเป็นแบบทางของผู้ชายเขาผู้หญิงอะงอนนิดเดียวเนี่ยผู้ชายก็ดีแล้วเชื่อไหมคะพูดหวานๆเพราะๆพูดอะไรก็ได้ไปง้อเขานิดนึงอะนิดนึงก็ดีดี
จริงเหรอ
อืมเขาก็ดีกับเราเชื่อสิ
พูดหวานๆเลยนะ
ง้อง่ายผู้ชายอะ
ก็ได้งั้น
หวานหวานๆก็ได้
เข้มไหม
พูดหวานๆ
หวานหวาน
ทองหยิบ
อืม
ฝอยทอง
โอ้
น้ำแข็งใส
อืม
อะไรอะ
จะเป็นเบาหวานเอานะ
ก็บอกว่าพูดหวานๆอ่ะ
ไม่หิว
ไม่ใช่ของหวานคำหวาน
อ๋อคือคือคือว่าฉันฉันขวัญชนกก็ขวัญชนกเป็นพระคู่หมั่นของเทพประธานไงเหรอจ๊ะ อุ้ยฉลุดะ
อย่ามาถูกต้องเนื้อตัวฉัน
ทำไมเล่า ก็เป็นพระคู่หมั่นกันทำไมถูกต้องมาไม่ได้เล่า คือว่ามาง้อก็รู้แหละว่างอนอยู่ เอางี้ เดี๋ยวฉันพาไปเดิน เที่ยวชายหาดเนี่ยเดี๋ยวไปชลบุรีต่อไปไหมนะ
บอกว่าอย่ามาโดนตัวไง ไปเองได้ อย่ามาโดนตัวฉัน เพราะว่าฉันกำลังจะแต่งงาน
แต่งงานกับใครไอ้มั่วอุ๊ยลืมไปว่าง้ออยู่ เออ
มึงขนาดมาง้อนะเนี่ย
นะ
อย่ามายุ่ง
ดีกันนะ ฉันอุตส่าห์มาง้อแล้วไม่เคยง้อใครมาก่อนเลย ดีกันนะ
อะไรเรา
ดีกันนะ
ไม่รู้จักกัน นี่เป็นใครเนี่ย มาคุยอะไรเนี่ย
จะดีหรือว่าไม่ดี
อะไร
จะดีไหม
อะไรจะดีอะไร
จะดีได้ไหม
อะไร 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 อะไร
ก็ได้ งานต่อไปได้เลย
ไม่ร้องทรงยังแบดอะ
ไม่
แบดบอย
กูต่อยแม่ง ห้องมาแห่ส่งเดช
ตัวเอง
ไหนคุยกับใคร
คือกัดตัวเอง
คุยกับตัวเองก็คุยไปดิมึงคุยกับกูทำทุกตีนเลย
อันเนี้ยเขา อันเนี้ยตัวเอ
อ่า อ๋อแทนแทนชื่อ
ง ใช่
มาทำไมครับ
อืมตัวตัวเอง เขาเขา
เจอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
เขา จะเอาจริงๆหรือไม่จริงอะจริง ๆ กูก็จะสี่สิบแล้ว
เนาะสี่สิบบาท
อายุเนี่ยสี่สิบถ้าถ้าไม่จริงก็สิบแปด
มา มาไหม
ตัวเองเขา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 มางอน่ะ
ไปไปไปจ้าไปไป
เขาขอโทษเขาไม่ได้ตั้งใจ
ไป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  ไป
ตัวเองดีกันนะ
ไม่
นะ
ไม่
ทำไมอ่ะ
ไม่
ไม่อะไรอ่ะ
ไม่ยุ่งไงไปไหนก็ไป
แหมแอ๊กทำไม ใช่สิมึงถือว่ามึงหล่อมากนะใช่ไหมฮะมึงเห็นว่ามึงหล่อมึงเลยแอ๊กกับกูเหรอ แหมสูงโปร่งสูงโปร่งขาวขาวแหมผิวดี ผิวดีโอ้โหโอ้โหลอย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 ทำไมกูชมศรรามอืมไม่เป็นไรคะองค์หญิง
อืม
ในเมื่อเราอุตส่าห์ทุ่มเท
ใช่
ง้อขนาดนี้เขาไม่ดีก็ไม่เป็นไรโธ่ผู้ชายไม่ได้มีแค่นี้หรอกผู้ชายมีเยอะแยะโน่นเดี๋ยวออกไปหน้าวัดกูก็ได้
อืม ถูก โถผู้ชายเหรอ
ใช่ค่ะผู้ชาย
อ้าว
ไปเพคะถ้านั้นเขาไม่ดีกับเราเราก็ไม่ต้องอยู่ตรงนี้เราไปแล้วเพคะ
หนึ่งสองสามไป
ไป
ไปแล้ว
ก็ไปสิ
อ้าว
ง้อที่ไหนนะ
องค์ท่านแต่ถ้าเกิดเราไม่แต่งงานกับเขาอะเราไม่ดีกันสักทีเนี่ย จุดประสงค์ที่พระองค์มาเนี่ย มันก็ไม่สำเร็จนะพระเจ้าค่ะ
ก็ก็เป็นอะไรก็ไม่รู้ทำไมไม่ยอมรับว่าตัวเองคือขวัญชนกไม่เข้าใจเหมือนกันเนี่ย
อาจจะลองใจเราหรือเปล่า
จะมาลองใจอะไรเราไม่รู้หรอกให้ทำไงล่ะ
เอาเอางี้เราตามไปง้อเขาดีกว่า
เอ้า
มันจะได้จบจบ
ก็จะไปง้อเขาได้ยังไงเล่า
มันจะได้จบจบไป
นี่เราโกรธเขาอยู่เราจะไปง้อเขาทำไม
มันไม่รู้อ่ะเขางอนเราไปแล้ว เราต้องไปง้อเขา
เดี๋ยวจะตามทันเหรอไปตั้งนานแล้ว
โอ้โห เราขายาวกว่าอยู่แล้ว
อ่ะอ่ะอ่ะ
ก้าวแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ทัน ไป
ไปก็ไป
อ้าว
นี่เราเดินเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ
ยังไม่ได้ไปไหนเลย
ไปจ้ะ
เขารอให้เราง้ออยู่นี่เอง
ไปอุ้ยรถไม่มีเว้ย
นะเชิญ คนงอนอยู่ทางด้านนู้นเลยอ๋อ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 เชิญทางนู้นเลยครับอาซิม
ใครนะ
อาซิม
เขาแก่ขนาดนั้นเลยเหรอ
ยังไม่ได้แก่ขนาดนั้น
ง้อยังไงเรา
ฮะไปง้อเขาเนี่ยพูดจาเพราะ
เธอ มองนานๆคนสวยต้องมองนานๆมองนานๆแฟนยันต้องมองนานๆโอ้ยยิ้มแล้วยิ้มแล้ว
อุ้ยอืมอืมอืมป้าบหนึ่ง
มาตีทำไมอ่ะ
ๆเขิน
เขินเหรอ
ใช่ใช่
นี่ขวัญชนก
อะไร
ไปเที่ยวทะเลหรือเปล่า
ไม่ไปแล้ว
กลับบ้าน กับยุทธยา
จริงนะ อย่าให้เห็นนะอ่ะยิ้มแล้วไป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 เที่ยวทะเลกัน
นี่อย่ามาโดนตัวนะอย่ามาจิจ๊ะนะ
นี่ ทำไมทำอะไรเขาก็ดูรำคาญไปหมดเลย
เราร้องเพลงเลยพระเจ้าค่ะร้องเพลงร้องเพลงจีน เดี๋ยวท่านตามกระหม่อมฉันกระหม่อมฉันมีท่าทางประกอบด้วย
เพลงจีน
เพลงจีน
ง้อได้แน่นะ
เป็นเพลงง้อดู
อ่ะงั้นร้องให้ดูเลย
สองนิ้วแบบนี้นะจำไว้
ทำไม
นับตั้งแต่หวังลี่เราครึ่งลีกันเสียเถิดแม่รู้ หากน้องไม่ครึ่งลี่ตัวของพี่จะไปลงรูปู รูปู ให้ปูนี่ต ยปวนเปลี่ยนอยู่แถวเนี้ยอีกคนเนี้ย เอาแบบนี้เลยนะ
รักเดียวใจเดียวเว้ย ละตั้งแต่หวังลี่เราครึ่งลีหรือเถิดแม่หน
อ่า จ้าสวูย
หากน้องไม่ครึ่งลี่ตัวของพี่จะไปลงรูปู
ตรงนี้ไม่มีรู
ไปยืนไกลๆสิหากน้องไม่ครึ่งลี่ตัวของพี่จะไปลงรูปูลูปูให้ปูหนีบตาย
ปัญญาอ่อน
โอ้ย โอ้โห อะไรกันร้องเพลงจีนก็แล้ว
ทำไม
พูดจาเล่นด้วยก็เลี้ยว
ทำมา
พวกลือสองคนก็ไม่อยากเคืองลีด้วย
ใช่
อ๋อ
คงใจแข็งเกินไปหน่อย คิดว่าอัวจะงออะสิ
ทำไม ทำไมอ่ะ
ก็ไล่ถ้าเกิดไม่เอาเคืองลีด้วย มึงกับกูเราสองคงแยกกัน
เสียอืมฟังมานังมากนะ
เป็นเพราะมึงเนี่ยเป็นเพราะมึง
นี่ เลืออ๋อ
เป็นเพราะมึงหาเรื่องให้
เป็นพ่อกูมึงทอกว่าเป็นพ่อกู
ใช่ ใช่
มึงเลยลือไม่ต้องมาพงมาพูดอะไรกับอ้ว่าเลย เพราะฉะนั้นแล้วนะลือกับอ้ว่าไม่ต้องมาคงมาคุยอะไรกันทั้งสิ้น
มาจะมาคุย
ก็เลิกคุยกันไง
อ่า
เลิกกันไปเลย เพราะฉะนั้นแล้วเราสองคนไม่มีอะไรคุยใช่ไหมพอไม่มีอะไรคุยเราก็ต้องแยกแยกกัน
ได้ เมื่อกูสองคนแยกกัน
ได้
ไป
แยกกัน
ขอเลชะพระองค์ท่านกระบอกช้างใจอีนี่แยกแล้ว แล้วพระองค์ท่านล่ะจะเย็กไหม
เราเหรอ เออ
มาเลยอืม
เราอ่ะ
เอาไง
แยกไม่เป็นครับ
โอ้ยตายแล้วเสียชื่อตา
แยกแยก แยก
เสียชื่อตากุงหมอก
ทำไมอ่ะ
มาเลย้
เฮ
อะไรอเนกลาภทำไม
ย อ่าอเนกราชต้องแยกได้ มันต้องหัดอยู่คนเดียวได
อ่า
้ ไปทำใจ
อ๋อ
อย่าทำเรื่องสิไม่ชอบ
สาบานไม่ได้คิดทะลึ่ง
ไม่คิด
แยกเขาหมายว่าแยกแยกกันคงจริงอ่ะ
ยังไงอ่ะ
ทำไม
แยกหรือเปล่า
เอ้ย
เฮ้ย
เขาพูดอยู่แล้วว่าแยกหรือเปล่า
ไม่แยกต้องแต่งงานกัน
ว่าแยกแยก แยก
แล้วคืนของราชพระเจ้าค่ะ
ขวัญชนก
เพคะ
ขวัญชนกแกล้งเราใช่ไหมเนี่ย
เอ่อ
จะลองใจเราเทพประธานเหรอ
หม่อมฉันยอมรับความจริงก็ได้ ว่าหม่อมฉันคือขวัญชนก
เห็นไหม
เออหม่อมฉันไม่ได้ตั้งใจ